สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแนนซี่พามากราบพระธาตุที่วัดภูถ้วยทองนะคะ หรือที่เรียกกันว่า วัดถ้วยทองค่ะ ตั้งอยู่ที่ตำบลอุทัยสวรรค์ อำเภอนากลาง จังหวัดหนองบัวลำภูค่ะ วัดแห่งนี้ตั้งอยู่บนภูเขา เนื้อที่หกไร่ ยอดแห่งนี้มีลักษณะคล้ายๆกับถ้วยที่คว่ำอยู่ ชาวบ้านจึงเรียกว่า ภูถ้วยทอง เจ้าอาวาสองค์แรกของวัดคือ หลวงปู่ไข เดิมทีวัดแห่งนี้เป็นวัดร้าง แต่เมื่อพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม พระอาจารย์ไกรสร โกวิทู ได้เข้ามาพัฒนาและสร้างองค์พระธาตุขนาดใหญ่ ชื่อว่าพระธาตุภูถ้วยทอง ที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุไว้ ขนาดความสูง สิบเก้า เมตร คือจุดตรงนี้ที่แนนซี่แล้วก็ทางคณะที่มาร่วมกัน ได้มาจุดธูปขอพรกราบสักการะที่หน้าพระธาตุเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตัวเองค่ะ นอกจากนี้แล้วที่นี่ยังมีพระสังกัจจายหลายจำนวนมาก ประดิษฐานอยู่หลายรอบ ซึ่งเกิดจากพระพุทธศาสนิกชน ร่วมบุญ ซึ่งอาจจะมีทั้งองค์สีทองและพระสังกัจจายทรงเครื่องพระจักรพรรดิ ซึ่งถือว่าเป็นวัดที่มีพระสังกัจจายมากที่สุดในจังหวัดหนองบัวลำภู ซึ่งยอดภูเขาแห่งนี้ยังสามารถมองเห็นวิวทิวทัศน์ที่สวยงดงามมาก ของพื้นที่อำเภอนากลาง รวมไปถึงภูเขาของฝั่งอำเภอนาวังอีกด้วยค่ะ ลมเย็นสบายมากเลยค่ะ อยู่บนเขาวัดถ้วยแก้ว อืม คือแนนซี่นะคะ เพิ่งได้มาครั้งแรกนะคะ ที่จังหวัดหนองบัวลำภูนะคะ จะโชว์บรรยากาศด้านหน้านะคะ คือบอกว่าธรรมชาติมาก สวยมาก ตอนนี้ไม่ได้ใส่ไมค์นะคะ แล้วก็แบตก็จะหมดแล้วนะคะ ก็เลยเดี๋ยวต้องรีบถ่ายแล้ว จุดเบื้องหน้าที่เห็นอยู่นี้ ก็คือเป็นทางขึ้นลงบนภูถ้วยทองนะคะ พอขึ้นมาด้านบนแล้วก็จะเห็นเจดีย์นะคะ มีนาคสองตัว สีขาวและสีเขียวนะคะ แล้วก็วิวทิวทัศน์ที่เป็นธรรมชาติ สวยงดงาม ลมเย็นสบาย ที่นี่นะคะ เป็นวัดที่แบบว่า Amazing มากๆเลยค่ะ เท่าที่พบมา เพราะว่าเหมือนเราอยู่ในดงของพระพุทธรูปทั้งหลาย และวัดแห่งนี้ไม่ใช่พุทธพาณิชย์
แล้วมันสิเอาพระองค์ใดพระองค์ใดประวัติจังไดมาจังได เจ้ารักษาศีลได้ก็โอเคละรอด
พวกนั้นบ่ทันมา
เจ้ารักษาศีลบ่ได้
จะหนีเด้อลูกเอ้ยอย่าไปเด้อไปแล้ว
เออสิให้มาเดี๋ยวไปได้หลายอยู่
โอเค
เรียบร้อย
ลุกได้
ใครจะชมก็
ลุกบ่ได้ลุกได้บ่ล่ะมา
ใครจะชมก็ชม ใครไม่ชมก็ขึ้นรถ
อ่ะใครไม่จงขึ้น
ก่อนกลับแนนซี่ก็ขอเซลฟี่เล่นกล้องถ่ายรูปตัวเองก่อนนะคะ แล้วก็ได้ดูได้ชมคลิปนี้แล้วนะคะ ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้แนนซี่ด้วยนะคะ ที่สำคัญนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยค่ะ จะได้ไม่พลาดชมทุกคลิปที่แนนซี่ไปเที่ยวสถานที่ต่างๆ หรือชมวัดหรือทำบุญทุกๆที่นะคะ ฝาก support ช่อง Nancy Story ด้วยการไม่กดข้ามโฆษณานะคะ หรือจะกด Super Thanks ให้ด้วยก็ได้นะคะ ถือว่าเป็นค่ารถให้กับช่องค่ะ ขอบพระคุณค่ะ